ตัวเดียวก็ขัวตัวเดียวพี่น้อง ได้ถ้วยหนึ่งก็เอาครับ สวัสดีครับ อยู่กับป้อมคนบ้านครับ วันนี้จะมาหาดักหนู หมายป่าหอยครับพี่น้อง โอ้มองเห็นไหมเนาะ หมายป่าอ้อย ลองดูครับวันนี้เอาไอ้ ลองลองดูกับฟ้าผ่าจิ๋วพี่น้อง แต่ว่าไม่จิ๋วครับอันนี้อันนี้เป็นอันใหญ่ <laughs> มีอันกลางอันกลางมาสองอันพี่น้อง จะมาลองหนูในป่าอ้อยวะ ทางมันก็ มันดักยากครับพี่น้องในป่าอ้อยมันดักยากมันไม่เหมือนดักลำ ลำนาลำหัวคะนาครับ หนูในป่าอ้อยมันจะดักติดยาก เลยจะมาลองดูครับเอามาสิบอันครับสิบสิบหกอัน จะลองดูเนี่ยในป่าอ้อยนี่นะครับ ไปครับ อืมตามมาทางสายเดี๋ยวจะมากุยรูกุยไหลหนูตื่นเมื่อพี่น้อง มันอยู่ร่มนี่แหละไม่ต้องตามมาหรอก ครับ แต่หนูรอยหินขี่เห็นอะไรมันก็หลายอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่านี่ปลานี่รอยงัวมันลุยลุยแล้วนี่ปลา เดี๋ยวผมจะไปดักดักทิวทิวปลาอ้อยดีกว่าเราเลาะปลาอ้อยไปนู่น แต่มันก็ยังมีรอยกัด กัดก็ไม่นานอย่าเท่าไรนะพี่น้อง ขี่ใหญ่ๆเลยนี่ ในจุด นักทิ้งไว้เรียนๆตั้งสักอันสองอัน อืม ได้มันนี่เลยพี่น้อง ทาง ทางวิ่งตามลงอ้อย แล้วผมจะดักไว้ตรงนี้สักอันครับ ร้อนใหญ่เลยพี่น้อง ลงนี้ หลังดิ โอ้ เรียบร้อย หลังที่สามแล้วพี่น้อง ลงปลาลงอ้อยครับนี่ ผมมาดักปนๆไว้นี่แหละ ทางวิ่งไปนู่น มาจากนี่ นะดักโตครับพี่น้องเนี่ยดักดูในป่านี่แหละ หาต้นไม้กันพี่น้อง ลอยไปอีกหนึ่งคัน ไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมขอดักไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันดีกว่า สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง เดี๋ยวเวลามา ลุ้นกับฝ่าผา เวลามาลุ้นแล้วครับ มันจะมี เห็นสักหางไหมพี่น้อง ได้ไว้สิบหานประมาณมาสิบหกไม่ได้ดักอันหนึ่งครับ จะมีแววหรือไม่หนูมันเชิง กัดกัดหน่อยก็ไม่ค่อยหลายเท่าไหร่ครับพี่น้อง ไปลุ้นกันเลยครับ ลุ้นไปตอนนี้เลย มีหนูวิ่งมาตัวบ่เนาะ เออ รอยหลั่นนี่รอยดีดโอ้ดีดมีอยู่นี่ต้องเป็นหนูลิงหรือเปล่า ปกติถ้า ต้องอยู่แล้วนี่ใส่เป็นหนูลิงครับพี่น้องนี่ อืม อันแรกก็ลั่นฟรีซะแล้ว โอ้นี่ก็ลั่น อืมลั่นฟรีเด้พี่น้องโอ้ หนูลิงเหรอวะ นี่ ไอ้หนูลิงเหรอวะ แต่หนูใหญ่มีเหลือนะหนูใหญ่น่าจะติดแล้วพี่น้อง ลั่นฟรี เดี๋ยว อืม อันนี้ก็ลั่นฟรีเด้ อย่า เอ้ยยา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  หนูดิ่งชัว น้อง ลั่นไม่ติดแบบนี้ อืม ก็ลั่นสามอันเลยฟรีสามอันเลยนี่พี่น้อง ตัวไหนอีกแล้วนี่ โอ้ยดูมาจน สิบอันแล้วพี่น้องยังไม่เห็นตรงนี้ มีเวลไหม อ้าวหนึ่งหางครับพี่น้อง หนึ่งหางครับหนึ่งหาง หนูเล็ก หนูใหญ่หนูน้อยพี่น้อง เอ้ยหนูน้อยหนึ่งหาง หนึ่งหางครับ กับฟ้าผ่า ไปครับเก็บครับเดี๋ยวขอเก็บเลยครับ หนึ่งหาง เอ้ยเม็ดพี่น้องเหลือสองอันตรงนี้ โอ้ยได้หางเดียวพี่น้อง ทำไมยี่โพขัวนี่นะ เอ๊ะกะเพรากับยังหอมทำไมยี่โพขัวนี่พี่น้องเอ้ย หอมขัน อุ้ยหนาแท้ ตัวเดียวขวมตัวเดียวพี่น้อง ครับมาดูนี่สองอันครับ ดูอีกสองอัน จะมีแววอีกไหม นะลั่น เอ๊ะ โอ้รอยลั่นหนูลิงจริงๆครับพี่น้อง อืม รอยลั่นดีดขึ้นไปตายเลยครับหนูลิงจริงๆถ้าพออย่างนั้น พอมันลั่นฟรีไปตั้งหลายอันครับโอ้มีแต่หนูลิง หนูใหญ่มันก็หลายแต่มันไม่ทันหนูลิงนะ นี่ไม่มีแววเลยนี่ ไม่มีแววเลยอันนี้ ตรงนี้เสื้อเก่าๆเลยเลยพี่น้อง แต่บอลไม่กินที่แรกตัวเดียวไม่กินโอ้ น่ากินเด้ แต่ก็รอยมีรอยคนเข้ามาดักมาสั่นตอกอยู่เห็นรอยมีรอยมาก่อไฟอยู่ครับ หมดครับได้แล้วก็หมดแล้ว เดี๋ยว เก็บเผาไว้สักหน่อยครับ ตัวเดียวก็ขวมตัวเดียวพี่น้อง ได้ถ้วยหนึ่งก็เอาครับ เข้าป่าของแท้หอม ช่วยเลยพี่น้อง อืมอืม อืม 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 อืมเสียดายพี่น้องเสียดาย ยอดยอด โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง ก็ได้ ตัวเดียวครับ คลิปนี้ก็มาดักสิบ สิบสิบหกอันนั่นแหละแต่ได้ดักดักสิบห้านะครับ ไม้ป่าอ้อยมัน ทางมันก็ มันเชิงวิ่งทั่วแหละครับมัน มันหาช่องดักยากครับ ถ้า วันไหนที่หนูมากๆอาจอาจจะมีรุ่นครับ วันนี้ไม่ได้เอาอันอันเล็กมาพี่น้องเอาแต่อันใหญ่อันกลางมีสองอัน ตอนนี้ยิงไปหาอันครับก็เลยไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เอามาได้ครับก็เลยเอาแต่อันใหญ่มาก่อนอันน้อย อันเล็กสุด ผมไปบ้านไม่ได้เอามาดักเพราะว่า มันช่องมันแคบโพด หนูถ้าหนูใหญ่ๆมันมันจะรู้ครับถ้าหนูหน่อยดักหนูครัวหน่อยจะคืออยู่ แล้ว นานาก็ อยาก อยากให้เขานานาคอมเมนต์มานะครับว่า นานาที่ได้ดูแล้วเอาไปใช้แล้ว มีผลงานยังไงก็อยากให้นาคอมเมนต์เข้ามาในคลิปแบบผมผมอยากจะรู้ว่าทางอื่นหนูมันจะหลายไหมครับแต่ทางแถวผ่านผมมันหายาก มันดักยากครับก็ได้ตัวสองตัวสามตัวแค่นี้แหละ อย่างมากก็สี่ตัวห้าตัว มีไม่เกินนี่ครับพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็ตัวสองตัวแหละพี่น้อง วันนี้ก็แต่ก็ได้เต็มเดียวหางเลยน้อย โอ้ย ก็เลยเทียบกะเพราให้พอกับพี่น้องเดี๋ยวจะเอาไปครัวครับ นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ขอจบคลิปแล้วครับ สำหรับดักไอ้กาฝาผา ไม่ไม่จิ๋วครับอันนี้มาขนาดกลางกับขนาดใหญ่ <laughs> ไม่จิ๋วครับไม่จิ๋ว นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ฝากติดตามนะครับป้อมคนบ้านครับ อาจจะลงเพจ Facebook ได้เลยครับเพราะว่า พอทำไว้แต่ผมก็ไม่เคยได้ลงเลยครับอันนั้นผมลงแต่ YouTube ครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ป้อมคนบ้านครับ ขอบคุณครับ